แต่พอฉันแก่ลง เสียเงิน แถมยังเปลืองตัวอีก เนี่ยเธอ สมัยฉันสาวๆนะ เปลืองตัว แต่ฉันได้เงินนะ แต่พอฉันแก่ลง เสียเงิน แถมยังเปลืองตัวอีก อย่าคิดเยอะนะ อย่าคิดเยอะ อย่าคิดเยอะ มันมีเหตุมีผลข้างในนั้น เดี๋ยวจะบอกให้ สมัยก่อนเราเป็นสาวๆ เราก็ไปทำงานเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะ แต่ได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ แต่พอแก่แล้วสิคะ เงินที่ได้นะคะ ก็ต้องเอามาเยียวยารักษาเคล็ดขัดยอกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตรงนู้นตรงนี้ ก็เพราะว่าตัวที่ใช้มานะมันเปลือง มันใช้เปลืองก็เลยเปลืองตัวไปเยอะก็ต้องเอาเงินที่มีอยู่นี่แหละค่ะ มาเสียกับตัวเองที่มันทรุดโทรมนะคะ